ในช่วงปิดเทอมแบบนี้ท่านผู้ชมคะทางตำรวจน้ำค่ะมาสอนน้องๆว่ายน้ำนะคะสำหรับโครงการดีๆในการสอนว่ายน้ำทักษะเอาตัวรอดในน้ำให้กับเด็กและเยาวชนในช่วงปิดเทอมค่ะ ที่สระว่ายน้ำองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดค่ะทางตำรวจน้ำแหลมงอบและตำรวจน้ำคลองใหญ่จังหวัดตราดจัดโครงการตำรวจน้ำสอนน้องว่ายน้ำโดยจะมีเด็กๆเนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชม 35 คนมาร่วมกิจกรรมมาเรียนว่ายน้ำกันนะคะโดยจะมีพี่ๆตำรวจน้ำจากอำเภอแหลมงอบและอำเภอคลองใหญ่กว่า 10 นายมาเป็นผู้ฝึกสอนทักษะการว่ายน้ำค่ะ โดยร้อยตำรวจเอกพงศธรสะแก้วรองสารวัตรตำรวจน้ำคลองใหญ่ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในครูฝึกสอนว่ายน้ำก็บอกว่าทางกองบังคับตำรวจน้ำเห็นถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนในช่วงปิดเทอมที่ผู้ปกครองเนี่ยมักจะพาลูกๆหลานๆไปพักผ่อนกันตามแหล่งน้ำต่างๆนะคะโดยอาจจะเกิดเหตุทางน้ำหรือว่าจมน้ำเป็นอุบัติเหตุได้ ทางกองบังคับตำรวจน้ำจึงกำหนดให้ตำรวจน้ำทุกแห่งทั่วประเทศทำการฝึกสอนทักษะว่ายน้ำและการเอาตัวรอดในน้ำภายใต้โครงการตำรวจน้ำสอนน้องว่ายน้ำ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้ปกครองมากเลยนะคะโดยจะมีเด็กๆที่มารับการฝึกทักษะพื้นฐานในการเอาตัวรอดในน้ำก็คือพวกการลอยตัวการว่ายน้ำอย่างถูกวิธีนะคะก็จะมาฝึกทักษะเหล่านี้กันแล้วก็ตามหลังจากจบโครงการนี้แล้วผู้ปกครองเนี่ยก็จำเป็นจะต้องฝึกสอนหรือว่ามาต่อยอดเด็กๆและเยาวชนต่อไปด้วยนอกเหนือจากการเข้าร่วมโครงการนะคะจะได้ว่ายน้ำกันเป็นแบบว่าอย่างถาวรเลยค่ะ โดยนางสาวสมฤทัยอนุกูลวงศ์ซึ่งเป็นผู้ปกครองท่านหนึ่งที่ส่งลูกมาร่วมกิจกรรมมาเรียนว่ายน้ำเนี่ยก็บอกว่าหลังจากที่ทราบโครงการนี้แล้วก็พาลูกมาสมัครเลยทันทีเพราะว่าลูกว่ายน้ำไม่เป็นอยากจะให้ลูกได้มีโอกาสเรียนว่ายน้ำกับตำรวจน้ำที่มีประสบการณ์ในด้านนี้แล้วก็เชื่อมั่นว่าลูกจะได้รับความปลอดภัยในการเรียนซึ่งส่วนตัวก็อยากให้มีโครงการนี้เรื่อยๆเพื่อที่ลูกหลานชาวตราดคนอื่นๆนั้นจะได้รับโอกาสแบบนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆตำรวจน้ำที่ได้ทำโครงการที่มีประโยชน์แบบนี้เพื่อเด็กและเยาวชนค่ะ